ญาติและเพื่อนบ้านร่วมกันจัดพิธีศพตามความเชื่อของชาวชาติพันธุ์ม้งให้กับเด็กชายวัยหกขวบ ซึ่งเป็นหนึ่งในหกผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ แม่ของเด็กที่เสียชีวิตบอกนะคะว่าน้ำป่ามาเร็วและก็แรงค่ะไม่สามารถหนีได้ทัน ในช่วงกลางคืนบ้านถูกกระแสน้ำพัดพังเสียหายสมาชิกในครอบครัวต่างก็ลอยไปกับกระแสน้ำทำให้ลูกชายของเธอค่ะตอนแรกสูญหายไปก่อนกระทั่งต่อมาได้รับทราบข่าวร้ายนะคะว่าพบศพของลูกชายอยู่ใต้ซากความเสียหาย
คน หวาดกลัวแล้วก็ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็ ถ้าย้อนเวลาได้นี่จะเอาลูกออกในเวลาที่น้ำยังตื้นอยู่
เมื่อวานนี้ทีมค้นหาไปพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองคน รวมๆแล้วมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้หกคนและบาดเจ็บสิบห้าคนมีบ้านเรือนเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลังคาเรือนค่ะ โดยวันนี้หน่วยงานต่างๆเริ่มการค้นหาผู้สูญหายที่ยังเหลืออีกสามคนโดยองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติภายใต้มูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมได้ส่งทีมกู้ภัยและสุนัขเคนายร่วมค้นหาด้วย จากเชียงใหม่ไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกสองคนหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำป่าที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนทำให้บ้านเรือนเสียหายไปถึงสิบเอ็ดหลังมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นหญิงอายุแปดสิบสองปี ส่วนที่บ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางไปมอบถุงยังชีพน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นกับผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคาจิกิทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มสร้างความเสียหายในพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอนและอำเภอขุนยวมรวมสิบตำบลห้าสิบหกหมู่บ้านมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคนสูญหายอีกสองคนมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบสามสิบหลังคาเรือนและประชาชนได้รับผลกระทบกว่า ห้าพัน คน มาดูสถานการณ์น้ำที่เมืองพิษณุโลกค่ะจุดนี้แม่น้ำน่านมีปริมาณน้ำไหลผ่าน เก้าร้อยสามสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและระดับน้ำตอนนี้สูง แปดเมตรแปดสิบเซนติเมตรแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์วิกฤตนะคะจังหวัดพิษณุโลกและโครงการชลประทานมีการปักธงสีส้มแจ้งเตือนให้พื้นที่เร่งป้องกันน้ำท่วม โดยเฉพาะน้ำที่อาจจะไหลย้อนเข้าไปที่ท่อระบายน้ำริมแม่น้ำน่านทำให้เกิดน้ำท่วมชุมชนรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองพิษณุโลกได้ เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิจิตรค่ะหลังจากแม่น้ำน่านเพิ่มระดับสูงขึ้นทำให้เทศบาลเมืองพิจิตรต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องพร้อมกับปิดปากท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันแม่น้ำน่านไหลย้อนเข้าไปท่วมเขตเศรษฐกิจชั้นในค่ะ